สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่อง Next Day Channel ค่ะ วันนี้ทางช่อง Next Day นะคะ ก็จะมารีวิวนะคะ สินค้าราคา เก้า บาทจาก ช้อปปี้ ให้เพื่อนๆดูนะคะ พอดีสั่งมาหลายชิ้นเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมารีวิวทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสินค้าราคา เก้า บาทจาก ช้อปปี้ น่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เรามาแกะกล่องกันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก่อนนะคะ กรรไกรหาย หากรรไกรไม่เจอ เจอแล้วค่ะ ชื่อร้านนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มองเห็นกันไหม ไม่เห็นก็ไปหากันเอาเองนะคะ แต้มพาม เป็นกางเกงนะคะเพื่อนๆ กางเกงของผู้หญิงนะคะ ราคา เก้า บาทนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ รู้ว่าเพื่อนๆอยากเห็นนะคะว่าเป็นกางเกงแบบไหน กางเกงขายาวของผู้หญิงนะคะ ใส่อยู่บ้านนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ราคา เก้า บาทนะคะ เป็นผ้าแบบ ไม่รู้จักนะคะ ผ้าอะไร แต่รู้สึกว่ามันลื่นๆใส่สบายนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นนี้นะคะเพื่อนๆ สั่งจากร้านนี้นะคะ เป็นของต่างประเทศนะคะอันนี้ ราคา เก้า บาทนะคะ มาดูกันค่ะ อ๋อ เป็นอายไลเนอร์นะคะ กับรองพื้นนะคะ ลองสั่งมาดูนะคะ เพื่อนๆว่าสินค้าราคา เก้า บาทเนี่ยจะใช้ดีหรือเปล่านะคะ ก็เลยลองสั่งมาอย่างละหนึ่งอันนะคะ อันละ เก้า บาทนะคะ สีสวยเลยค่ะรองพื้น มาดูชิ้นต่อไปค่ะเพื่อนๆ ชิ้นนี้แล้วกันนะคะ สั่งจากร้านร้านร้าน นี่เลย ตัวเบอร์เรอเลยค่ะ ชื่อร้าน แก้วน้ำค่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่นะคะ ที่แรกคิดว่าลูกเล็กนะคะ ที่เห็น ใน ในตอนสั่งนะคะ แต่ว่า พอมาดูลูกใหญ่นะคะ ที่ไปดูกับหน้าค่ะ ลายน่ารักนะคะเพื่อนๆ นี่ ไปต่อค่ะ ชื่อร้านค่ะ ใครอยากซื้อนะคะเพื่อนๆ สินค้าราคา เก้า บาทเนี่ยมีทุกวันนะคะ ทาง ช้อปปี้ นะคะ อ๋อ เป็น เอ่อ ปากกาลบคำผิดนะคะ อันนี้ซื้อมาให้ ลูกนะคะ ไว้ใช้นะคะ เป็นปากกาลบคำผิดค่ะเพื่อนๆ เก้า บาทนะคะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็ได้ ก็ เอ่อ สินค้าราคา เก้า บาทเนี่ยมีทุกวันนะคะเพื่อนๆ เราสามารถเข้าไปเลือกดูได้ในเว็บ ช้อปปี้ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีโค้ดส่งฟรีนะคะเพื่อนๆ เราสามารถใช้โค้ดส่งฟรีนะคะ เราจะไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ ก็คือจ่ายรวบทั้งหมดนะคะ ก็ เก้า บาทแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ ถ้าเรามีโค้ดส่งฟรีนะคะ พอดีทางช่องเนี่ยมีโค้ดส่งฟรีนะคะเพื่อนๆ ก็เลยได้สินค้าแบบไม่ต้องเสียค่าส่ง ก็คือเหมือนเราถ้าเราซื้อสัก เอ่อ สิบชิ้นนะคะเพื่อนๆ เราเลือกเลือกเลือกใส่ตะกร้าไว้ แล้วก็เรามาใช้โค้ดทีเดียวนะคะ มันจะคุ้มกว่านะคะ มันคือ รองพื้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กล่องใหญ่ทีเดียวค่ะ เป็นของต่างประเทศนะคะ อันนี้ชอบเล่นนะคะเพื่อนๆ ชอบไปบีบมันนะคะ ไม่รู้เป็นโรคจิตหรือยังไงนะคะ ถ้าเจอเนี่ยต้องบีบทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวอันต่อไปค่ะ ไปแบบเร็วๆนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่ช้านะคะ อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อซับในนะคะ อันนี้คงไม่ต้องแกะให้ดูนะคะ กล่องต่อ ชิ้นต่อไปค่ะ สั่งจากร้านนี้นะคะเพื่อนๆ สินค้าราคาเก้าบาทเนี่ยมีทุกวันนะคะ วันหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าสามหรือสี่เวลานะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามีทุกวันนะคะ เข้าไปเลือกหาเลือกซื้อกันได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น กระถางรดต้นต้นไม้นะคะ สั่งมาลองดูนะคะ เวลาเอ่อเหมาะสำหรับ คนที่ว่าพื้นที่จำกัดแล้วก็อยู่แบบ แถวคอนโดหรือต้องการตั้งต้นไม้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องนอนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็ใช้กระถางตัวเนี้ย ได้นะคะเพื่อนๆ คือมันจะรดน้ำเองอัตโนมัตินะคะ มันจะมีที่ใส่น้ำ เอง เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ นะคะ เขามีเป็นถ้วยแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็มีเชือก หนึ่งเส้นนะคะ ก็มีแบบนี้ค่ะ ทำยังไงไม่แน่ใจ <laughs> ต้องเข้าไปดูวิธีก่อนนะคะ อันนี้น่าจะ ใส่แบบนี้เหรอ <laughs> แบบนี้หรือเปล่า <laughs> เดาเอานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องไปดูวิธีรดน้ำมันก่อนนะคะ หรือว่าใส่น้ำข้างล่างแล้วก็รอให้รากมันลงมาดูด น่าจะเดานะคะ ไปชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยไม่ได้ซื้อมานะคะ แต่ว่าไปเล่นเกมมานะคะ ได้อันนี้มาหนึ่งอันนะคะ ก็คือตอนนั้นเล่นเกม ไม่แน่ใจว่าเกมอะไรแล้วนะคะ แล้วก็เอาคะแนนเนี่ยไปแลกนะคะ อ๋อ เกมเศรษฐีนะคะเพื่อนๆ เป็นเกมทางเว็บ Shopee นะคะ เขาจัดมานะคะ ก็เข้าไปเล่นแล้วก็เก็บคะแนนสะสมคะแนนแล้วก็แลก อันนี้ได้หนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะว่าเป็นอะไร อันนี้เล่นเกมเอานะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะเพื่อนๆ มีจดหมายรักให้ด้วย ล้อเล่นนะคะ เป็นใบเสร็จนะคะ แนวนี่ค่ะ เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ตอนนั้นแลกน้ำตาลทรายมาหนึ่งกิโลนะคะ เล่นเกมแล้วก็ใช้คะแนนแลกนะคะ ได้น้ำตาลทรายมาถุงนึง โอเคค่ะเพื่อนๆ หมดแล้วนะคะ สินค้าที่รีวิวให้ดูนะคะ เป็นสินค้าเก้าบาทจาก ช้อปปี้ นะคะ เพื่อนๆก็เข้าสามารถเข้าไปดูได้ทุกวันนะคะ สินค้าเก้าบาทมีให้เราช็อปทุกวันเลยค่ะ ในเว็บ ช้อปปี้ นะคะ สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ค่ะเพื่อนๆ ใครชอบสิ่งไหนก็ เข้าไปเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะ แต่ก็อย่าลืมไปเก็บโค้ดส่งฟรีก่อนนะคะเพื่อนๆ พอเก็บโค้ดเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะ ไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ โอเคค่ะ ทางช่องก็ ขอรีวิวไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ